สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก 77 ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสนะครับไฮไลท์คืนวันนี้ก็จะเป็นยูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายเล่นเย้าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกนะครับเริ่มที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งครับมิทิแลนด์จากเดนมาร์กจะเปิดบ้านเจอกับคูพีเอสจากฟินแลนด์มิทิแลนด์รอบที่แล้วเอาชนะฟรีสตัดประตูรวม 5-1 เกมสุดสัปดาห์ก็บุกชนะเวลเจลในลีกมา 2-0 นะครับตัวหลักๆก็ฟรานคูลิโนอดัมบุกซ่าเนี่ยเป็นคู่กองหน้าหรือว่ามีโชกือซองนะครับกองหน้าเกาหลีใต้ก็เป็นทางเลือกมีปีกอย่างดาริโอออโซริโอด้วยนะครับในขณะที่คูพีเอสรอบที่แล้วชนะรีการ์ดมาประตูรวม 3-1 แล้วก็เกมในลีกสุดสัปดาห์เปิดบ้านชนะอินเตอร์ตูคูมา 2-1 นะครับเพทรีเพนนาเนนปิโอเตอร์ปาซีเซอร์แล้วก็อากอนซาคิอูนะครับยืนกองหน้าทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมมิทิแลนด์เป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับเอาง่ายๆว่าเล่นในบ้านด้วยครับคือเกมมิทิแลนด์เนี่ยดุดันอยู่แล้วเวลาเล่นในบ้านนะครับคูพีเอสอาจจะแม่ยกระดับมาในช่วงหลังแต่ว่าดูแล้วก็ต้านยากครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลวัดใจมิทิแลนด์น่าจะยิงขาดถึง2ลูกได้ไม่ยากนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาเที่ยงคืนครับไปดูบรานจากนอร์เวย์ครับจะเปิดบ้านเจอกับลานาก้าจากไซปรัสบรานเนี่ยรอบที่แล้วชนะฮักเคนมาประตูรวม 2-1 นะครับเกมล่าสุดในลีกบุกชนะทรอมโซมา 2-1 สามนารุก็อุทริกมาทิเซนเซวาแมกนุสันแล้วก็บาร์ฟินยืนกองหน้าในขณะที่ลานาก้ารอบก่อนชนะลีเกียประตูรวม 5-3 นะครับมีจอชอีวานโนวิชเลเกสกุตตาโวแล้วก็เยอร์ซันชาคอนนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนตามหน้าเสือเขามองบรานเป็นต่อกับการเล่นในบ้านครับเอาง่ายๆบรานเนี่ยจริงๆมีช่วงสะดุดไปเหมือนกันนะครับในการออกสตาร์ทลีกฤดูกาลนี้ฟอร์มหลุดแต่ว่ามาเจอลานาก้าเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับคือเป็นทีมจากไซปรัสก็จริงแต่ว่ารอบที่แล้วผ่านลีเกียมาแต่บอลคู่นี้มันมีโอกาสเป็นบอลบ้านใครบ้านมันเล่นบ้านบรานก่อนวัดใจบรานดีกว่าครับมีโอกาสจะเปิดด้านเบียดอย่างน้อย1ประตูเชียร์บรานนะครับปิดท้ายที่เวลาตี 1ตรงไปดูพานาธิไนกอสจากกรีซเปิดบ้านเจอแซมซุนสปอร์จากตุรกีนะครับพานาเนี่ยรอบที่แล้วชนะจุดโทษชักตาโดนเน็ตมาตัวหลักๆก็เนมันยามักซิโมวิชฟาคุนโดปิเยสตรีอดีตนักเตะแมนยูนะครับมีคาโรซีดอสกี้เตเต้อย่างเงี้ยครับในขณะที่แซมซุนสปอร์ได้บายมารอบนี้เลยนะครับล่าสุดลงเล่นในเกมลีกบุกชนะโคเซลีสปอร์มา 1-0 ครับก็มี3นารุกอย่างแรนดี้ดีมาก้าคาโลโฮเซแล้วก็มาริอุสยืนกองหน้านะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมพานาธิไนกอสเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆพานาธิไนกอสนี่ต้องถือว่าผ่านทีมแกร่งอย่างชักตาโดเน็ตมาได้นะครับดูแล้วเนี่ยแม่ยังชอบไปที่พานาธิไนกอสครับยังเชื่อนักเตะที่แนวรุกที่น่าจะดีกว่านะครับดูแล้วชนะแน่ครับรุ่นประตูที่2ครับสรุป3คู่ชอบ3เจ้าบ้านหมดเลยนะครับมิทิแลนด์บรานและพานาธิไนกอสครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ